สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มาพบปะกับผมวันนี้ทรงใส่หมวกนะฮะ อากาศมันเย็นฝนตกทั้งวันครับ วันนี้มาพบกับบทพิธีกร ตอนช่วงที่ อาราธนาพระสงฆ์วางดอกไม้จันทน์แล้วก็เชิญแขกขึ้นวางดอกไม้จันทน์รับรองว่าคลิปนี้มีทีเด็ดแล้วท่านสามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้เลยครับเดี๋ยวมาฟังกันครับ ลำดับนี้ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์ และเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์แสดงความไว้อาลัย จากนั้นเรียนเชิญทุกท่านรับของที่ระลึกซึ่งเป็นอนุสรณ์พิธีพระราชทานเพลิงศพ โดยเรียนเชิญรับของที่ระลึกจากเจ้าภาพครับผม ดอกไม้จันทน์สีขาวพราวพิสุทธิ์ แทนความดีมนุษย์ผุดพรายพร่าง หอมความดีวิถีธรรมอันนำทาง มิจืดจางยังจดจำอยู่ในใจ ดอกไม้จันทน์แทนความดีที่คู่โลก ใบบุญโบกบริบทงามสดใส ดอกไม้จันทน์กระจ่างสู่ทางไป บุญส่งให้ไปสวรรค์ชั้นฟ้าเทิน ซึ่งบทพิธีกรบทนี้นะครับได้จากพิธีกรระดับปรมาจารย์ครับก็คือท่านอาจารย์ ภูวดลภูภัทรโยธินนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวหน้างานอาวุโสของ King Power หลายท่านคงจะรู้จักเป็นอย่างดีจากหนังสือเล่มนี้ครับ สูตรสำเร็จบทพูดและคำอวยพรครับหนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือที่รวบรวมไว้ซึ่งเนื้อหา ทั้งในส่วนของ พิธีงานทั่วไป ทั้งในส่วนของราชพิธีทั้งส่วนของพิธีงานศพครับมีบทและเนื้อหาบทกลอนต่างๆตลอดจนถึงสคริปต์พิธีกร น่าสนใจอย่างยิ่งครับซึ่งผมจะขออนุญาตครับนำเสนอ ในเนื้อหาในหนังสือของบทนี้เป็นตอนๆไปไปเรื่อยๆตามความเหมาะสมครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ